ไม่เคยสักนิดจะอินเทรนด์ไอเราน่ะรู้เราเป็นแต่เนอ แต่กับเธอหมดหัวใจ ให้ไปหมดแล้ว ถ้าเธอไม่รักก็ตามใจ ไม่ต้องมาแกล้งลวงใจคนเปิ่น ชมยังไงก็รู้ทันฉันพอทันคน อย่ามาแกล้งรักแกล้งหลอกหลอกถ้าเธอไม่ชอบก็บอกตรงตรง นะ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 บอกบอก อย่ามาแกล้งรักแกล้งหยอกหยอกถ้าเธอไม่รักก็อย่าลวงกันนะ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 อย่า แต่ดูว่าคล้ายเธอมีใจ ก็พออยู่ใกล้แล้วไอมันออกจากใจ จากข้างใน รักหรือกลลวง อย่ามาแกล้งรักแกล้งหลอกหลอกถ้าเธอไม่ชอบก็บอกตรงตรง นะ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 บอกบอก อย่ามาแกล้งรักแกล้งหยอกหยอกถ้าเธอไม่รักก็อย่าลวงกันนะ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 อย่า
8082 170
เอาเดินมา1 170 โอเค
804
57 165
9092
165 58
171
171
8587
69
165.
165 082 51 170 170.
ต่อไปจะเป็นการจับสลากทหารกองเกินเข้ารับราชการประจำปีพุทธศักราช 2550
นายพันน้ำสุพรรณ
ทบ1
โอ้ยแม่จะโวยไอ้พันได้เป็นทหารแล้วโว้ย music อ่ะ ไอ้พันได้เป็นทหารโว้ย
พี่พันธุ์ค่ะหันมาทางนี้หน่อยสิคะ
นั่นแหละนั่นแหละทำได้
ไม่เคยสักนิดจะอินเทรนด์ไอเราน่ะรู้เราเป็นแต่เนอ
ขอบใจมากเลยนะที่มาส่งนะ ไอ้มา ไอ้มาเว้ย ไอ้มาเว้ย ไอ้มา
เฮ้ย
ไอ้มา
ไอ้หมาไม่อยู่ อยู่แต่แม่ไอ้หมา มีอะไรไหม
มามันไปไหน
จะไปรู้มันเหรอ
เอ้า นี่แกเป็นแม่ไอ้มามันยังไงไม่รู้ว่าลูกไปไหนอะฮะ
เอ๊ะก็เป็นแม่นะต้องไปรู้ทุกอย่างไหมว่ามันไปไหน โอ้ยเสียงดังหนวกหู
เอ้ายังไงว่าคนเป็นแม่ภาษาอะไรว่าไม่รู้ลูกไปไหนปะโธ่เว้ย ไอ้มา ไอ้มา ไอ้มาเว้ย เฮ้ย เฮ้ยหรือว่ามันจะไปเกณฑ์ทหารวะ ฮะ
ใช่จ้ะพ่อ ฉันไปเกณฑ์ทหารมาแล้ว และไอ้เงินที่พ่อจะเอาไปให้เขาเนี่ย ไปให้หน้าม้านะพ่อไม่ต้องเอาไปให้แล้วนะ ฉันติดทหารเรียบร้อยแล้ว
ติดทหาร ไอ้มา เอ็งติดทหารได้ไงข้าอุตส่าห์ไปคุยกับเขาไว้แล้วข้อเขาไว้แล้วว่าไม่ให้เอ็งติดทหารเอ็งติดได้ยังไงเอ็งพูดเล่น
ฉันพูดจริงๆ ฉันติดทหารแล้ว ฉันติดแล้ว
เอ็งพูดเล่น
ฉันพูดจริง
เอ็งพูดเล่น
ฉันพูดจริง
เอ็งพูดเล่นไอ้มา
ฉันพูดจริง ฉันพูดจริง
ไอ้หมาแกกลับมานี่ก่อนมาตีมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนแกติดทหารได้ยังไงแกติดทหารอย่างนี้ก็เสียเกียรติกำนันพูดหมดไอ้ฉันกำนันพูดนะอุตส่าห์ไม่บอกไอ้หมากลับมาคุยกันให้รู้เรื่อง ไอ้หมา ไอ้หมามานี่ก่อน มันไอ้หมามันเป็นไรวะไอ้หมา ไอ้หมา เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย มันลง โอ้โห ไอ้หมานี่เองลงทุนถึงขั้นโดดน้ำไปเลยหรือไงวันนี้เฮ้ยโอ้โห นี่ ถ้าเองลงทุนถึงขนาดนี้นะ ข้ายอมให้เองเป็นทหารเลยเอาแล้วแถมกันให้อีกต่างหากเอา
จริงนะพ่อ
โอ้โห
จริงนะตกลงพ่อยอมเอาเงินที่จะให้น้ามาให้ฉันนะ
เรื่องอะไรเงินไม่ใช่น้อยๆแม่ไม่โดนพันกับบ้านให้กับบุญแล้วปะโช
เอา แล้วหน้าม้าน่ะลูกพ่อไงพ่อถึงไปให้เงินเขาตั้งเยอะแยะขนาดนั้นนะไม่เอามาให้ฉันนะ
เอา ก็ข้าให้เขาเนี่ยเพื่อเองเข้าใจไหมเพื่อเองจะได้ไม่ต้องติดทหาร
นี่พ่อเป็นหนึ่งกำนันพูนแล้วนะแล้วพ่อไปติดสินบนคนอื่นเขาอย่างเงี้ยยังมันเป็นซะอย่างเงี้ยนี่ประเทศชาติหนึ่งป้าขอรับชาติไม่หมดสักทีนะ โอ้
นี่ ไอ้มา ข้าไม่ได้ขอรับชั่นใครนะเว้ย มันเงินของข้า
ถ้าทุกคนคิดแบบพ่ออย่างนี้นะรับรองประเทศชาติจะไม่มีทหารหน้าตาดีๆหล่อๆอย่างเงี้ยมาดูแลประเทศคอยดูแลอธิปไตยของชาติเป็นเมืองขึ้นไปถึงไหนแล้วคิดผิดคิดไม่ได้นะพ่อนะ
ข้ารู้ว่าข้าคิดผิดข้าคิดไม่ดีแต่มันอดเป็นห่วงไม่ได้เข้าใจไหมลูกผู้ชายคนเดียวอะแม่ปะโถ่เว้ย อีกอย่าง ถ้าเองคิดว่าอยากจะช่วยชาติช่วยประเทศอะไรอย่างเงี้ยเองก็ช่วยอยู่แล้วเองก็เป็นทนายอะเอง ก็ช่วยคนช่วยผู้บริสุทธิ์ตั้งเยอะตั้งแยะแล้วไง
แต่ฉันก็อยากเป็นทหารนี่
แล้วนายเองบอกว่าเองอยากจะไปสอบเป็นผู้พิพากษาอะไรนะไม่เอาแล้วว่า
อยากสิพ่อฉันก็อยากเป็นอยู่แต่ตอนเนี้ยฉันอยากขอเป็นทหารสัก2 ปีก่อน แล้วฉันจะเอาประสบการณ์ชีวิตจากการเป็นทหารนี่แหละไปใช้ในการเป็นผู้พิพากษาที่ดี
มันเกี่ยวอะไรกันทหารกับผู้พิพากษาเนี่ย
เอาพ่อเกี่ยวสิทำไมจะไม่เกี่ยวเราไอการที่จะเป็นผู้พิพากษาที่ดีได้เนี่ยจะไปตัดสินชี้เป็นชี้ตายคนอื่นเขาได้เนี่ย มันต้องรู้จักชีวิตต้องรู้จักคนอย่างดีก่อนไม่งั้นไปตัดสินเขายังไงล่ะพ่อก็ไม่รู้ว่าฉันเชื่อของฉันอย่างเงี้ย
โอ้นี่ แกเชื่อของแกอย่างนั้นฉันปวดหัวไปหมดเลยเดี๋ยว ไอ้มา เดี๋ยวแล้วถ้าสมมติ
เอา นี่ ฉันนะหิวจนแสบไส้แล้ว
ว้าแม่จันนี่ หิวก็ไปกินก่อนสิใครไปห้ามแกไว้แล้ว
พ่อแม่ฉันไม่เคยสอนให้กินก่อนผัวแต่ถ้าหากว่าจะไม่กินฉันจะเรียกนางแหววนะมาเทให้หมามันกินไป เอายังไงนางแหวว
โอ้ทั้งหมามันเป็นไรวะกลัวมันทำไม
ไปเทกับข้าวทิ้งไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้มาเอ็งขึ้นมาเอ็งขึ้นมาเลยเร็วเร็วเดี๋ยวเร็วเร็วเลย
นี่เข้า
นี่ถ้าขึ้นช้ากว่านี้เอ็งกับข้านะ
ไอ้พัน นี่เอ็งหลับแล้วเหรอ
ยังจ้ะแม่ ฉันนอนนับดาวอยู่
นับอะไรของเองหลับตาปี่อย่างเงี้ย ไป ไปนอนในห้องไป พรุ่งนี้เองไปแต่เช้าไม่ใช่เหรอ
ก็เพราะอย่างนี้สิจ้าแม่ ฉันถึงต้องมานอนหนุนตักแม่อย่างเงี้ย อีกตั้ง2 ปีแน่ ก็จะได้กลับมานอนอย่างเงี้ย
แล้วใครใช้ให้เอ็งไปเป็นทหารเหรอวะฮะ
ก็ความดีของฉันไงพ่อ
นี่เอ็งกำลังว่าข้าว่าข้าเลวใช่ไหม ที่ไม่ให้เอ็งไปเป็นทหารเนี่ย
เปล่าพ่อไปคิดอย่างนั้นแล้วโอ้ ฮะแล้วนี่ทำไงยังไม่นอนเนี่ยนะพ่อ
ก็ จะให้หลับได้ไง
ทำไมอะ
ก็ ข้าคิดถึงเองแหละ
<laughs> แม่ดูพ่อดิ โทษฉันโตแล้วนะ ทำเป็นเด็กๆไปได้ กรุงเทพอยู่ไกลแค่นี้เอง แล้วเดี๋ยวเอางี้พ่อเอาเงินค่าที่พ่อไปเว้นทหารน่ะมาให้ฉัน แล้วฉันจะมาห้าทุกวันหยุดเลยเอาไหม
โอ้โห ไงเรื่องอะไร เงินเองก็มี
พ่อใช้เงินฉันไม่สะดวกมือไม่สะดวกใจใช้เงินพ่อกำนันพูนเนี่ยดีที่สุดแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวยันตกใต้ทุนเลย
พ่ออย่าทีบพ่ออย่าทีบแม่ดู
ไปไอ้มาเดี๋ยวไป
นี่
แม่ดูแม่
จะถีบข้าเหรอเดี๋ยวก็
เปล่า จะทีบทันที่ไหนเราไม่ได้ทีบอันนี้ไอ้มามันดึง
ใจร้ายนะพ่อใจร้ายแม่ดูมั้ย
ไม่ต้องไปสนใจพ่อเองพ่อเองไม่ให้เงินมาเอาสิคะ
ไม่เอาใช้เงินพ่อดีกว่าไอ้ค่าที่เว้นทหารนั่นแหละพ่อที่พ่อไปยัดเขาอะ เอาค่านั้นนะพ่อเอาค่าเว้นทหารนะ ค่าเว้นทหาร
นี่หยุด พูดเสียงดัง ใครเขาผ่านไปผ่านมาเขาได้ยินอายเขาตายเลย
อาย
โอ้
ถ้าอายก็โอนให้ฉันสิพ่อพรุ่งนี้เลยนะพรุ่งนี้เลยนะ นะ นะพ่อนะนะ นะพ่อนะ
เฮ้ย
นะพ่อนะ
นะจ๊ะ นะ
อ๋อก็ได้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 วะ
นะ
เดี๋ยว พรุ่งนี้โอนเข้าบัญชีให้
จริงนะ
ถือเงินสดๆไปเดี๋ยวก็โดนเขาปล้นเลยหรอก
ขอบคุณพ่อนะขอบคุณนะขอบคุณนะขอให้พ่อกำนันจงเจริญนะมีลูกชายก็ขอให้หล่อๆมีเมียสวยๆนะสวยเหมือนแม่จันเนี่ย นะจ๊ะ ขอบคุณพ่อมากนะ
มาเร็วไอ้พัน
ไปละไปละ
รถเร็ว
เอาไม่เอาไม่เอาแม่จัน
แม่ อะไรอีกวะจะร้องทำไมเล่า รถจะออกแล้วกลับกันเถอะ
เดี๋ยวสิไอ้หมา แม่เอากับข้าวกับปลามาให้ไปกินที่กรมทหารด้วยนางแวว จ้านางแววจ้า เอามาเร็ว มาแล้วจ้า
เฮ้ย
แม่ ไม่เยอะไปเลย
โอ้โห
แม่
นี่เอาไม่เอามาช่วยหน่อย
โหนี่กล้ากินทั้งปีเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาช่วยกัน
โอ้ยแต่เขาหอมดีฉันชอบฉันชอบมีเยอะไปเลย
แม่ก็ถ้าหากว่ายังไม่กินนะก็ไปเก็บไว้ในตู้เย็นเอาไว้อุ่นกินทยอยกินไป
เอาอย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้องไม่เอาไม่เอา
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ เป็นเมียกำนันพูนนะต้องเข้มแข็งนะ
ใช่
อย่าร้องอายเข้า
อายเข้านี่
ไม่ได้ร้องไห้
แล้วเป็นอะไร
ผงเขาตา
ไปแล้วนะแม่
เป่าทำไม
แม่ไปแล้วนะ ดีเว้ยพ่อดูแม่ด้วยนะ
เร็วเว้ยดูแลตัวเอง
ดีครับ
เออ
ไปแล้วเจ้าป้าเร็วๆไปแล้ว
ระวังตัวดี
ขึ้นดีๆขึ้นดีๆขึ้นดีๆระวังระวัง ไอ้อ้ำดูลูกข้างไง
จ้าจ้าจ้า
ตกรถเลยดูแลไอ้พันให้ดีๆนะถ้าไม่ดีนะเองตายนะไอ้อ้ำรู้ไหม
ดูแลตัวเองนะไอ้มา
โชคดีนะเดี๋ยวต้อง
กลับดีๆนะ
คอยดูแลไอ้มามันดีๆ
กลับดีๆนะพ่อกลับดีๆนะ
แม่ห่วง
บ๊ายบายเจ้าว่าเอาเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
ดูแลตัวเองนะ อย่าไปเศร้าแม่จัน ลูกมันไม่ได้ไปตาย นะ
อกหักไม่ว่าทำไมได้รักคงว่าก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของอกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอยังไม่ทิ้งหัวใจเธอเบื่อเบื่อเบื่อเอาเพลงใหม่เพลงใหม่ ให้พวกเองร้องกันได้ด้วย30ยังแจ้วเนี่ยโอ้โหกำลังเพลงใหม่เลยเนี่ยโคตรใหม่เลยเอา พอตามอายุควันตาน้องเลยที่มานั่งทำตาปิด เรื่อยน้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังติ่งยังถึงปืนปักน้องเลยข้าวจังข้าวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โตใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ
ไอ้บ้า
อะไรแม่ อะไร
เอ็งว่างหรือยังเนี่ยคุยกับข้าแป๊บนึงดิ
เขากำลังมันเนี่ยมันข้ามรถกันนี่ ข้าจะร้องเพลงอะฟังเพลงอะไรเดี๋ยวข้าร้องให้เพลงฟังใหม่ก็ได้เอา
ไอ้เพลงนะข้าไม่อยากฟังเท่าไหร่หรอกแต่ว่าตอนนี้ข้าอยากจะ
จะอะไรเพลงไม่พอหรือไง
เพราะมากแล้วฉันก็ชอบด้วย
เอา
แต่ตอนนี้ ไอ้กินกับข้าวที่แม่เองทำมาเนี่ยมันหอมเตะตาเตะจมูกเตะปากจนน้ำลายแตกหมดแล้วอะ
อันนี้มันหลายเตะจริงๆพอเกิดอยากกินแล้วไม่หิ้วกันแล้วเนี่ย เอา แล้วทำไมไม่บอกเรา
แล้วทำไมไม่ถามเรา
เอาจะรู้ไหมนะเอาทางนั้นกินกันเลยเต็มที่คราวนี้
ญาติแล้วนะ
เอาไปเลยเต็มที่เต็มที่
นั่งนั่งนั่งเขาอยากไปเลย แจ่มเลยแจ่ม
แต่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ็งอะ อะไรมันนี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยคุย
เดี๋ยวก่อน
ร้องเพลงไปสิ
เดี๋ยวค่อยกินแป๊บนึงวางวางวางก่อน มานี่โคกเสียดายแม่ข้าทำมานี่แป๊บนึงเองอะ เดี๋ยวก่อนบอกวางก่อน
อะไรมีอะไร
ข้ามีเรื่องจะบอกเอง ถ้าเกิดมีคนถามนะ ว่าข้าเรียนจบอะไรมา
จบนิติศาสตร์
ไอ้บ้านี่ พูดเสียง
มือเองเค็มมากเลยอะไปจับอะไรมาวะเนี่ย
นี่ข้าวไปไม่ได้เค็มหมดอย่างเงี้ยเค็มปากเองเนี่ย
มันออกเปรี้ยวๆนิดๆอะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้ล้างมือใช่ไหม
บ้าแล้วนิดนึง ถ้าเกิดคนท่ามันจบอะไรจบป.4นะ
ป.4
เออ
วะ
นะ บอกป.4 ป.4ไม่มีอะไรหรอกกินได้ไหมอ่ะ เนี่ย
ปออื่นไม่ได้เหรอวะ
ไม่เลิก พอแล้วเยอะไป พอแล้ว กิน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 เอาเลยตามบายตามบาย
จบป.4
โอ้
ป.4 ไอ้ไส้ต่ำ
แถว ตรง ซ้าย หัน ซ้ายหันทางไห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 น
อย่างโง่อย่าง
แขนซ้ายแขนขวาทางไหนทางขวา แขนซ้ายทางนี้หันซ้ายทางนี้
ทำไมไม่บอกบอกมึงแล้ว
เฮ้อ ที่นี่มีกฎมีระเบียบ และกฎระเบียบมีไว้ให้ปฏิบัติตาม ไม่ใช่มีไว้ให้ฝ่าฝืน ถ้าใครฝ่าฝืน คนนั้น จะต้องถูกลงโทษ เข้าใจไหม โอ้ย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 แก้วหูจะแตกแล้วแก้วหูจะแตกแล้ว โอ้ยโอ้ย เอาดังๆหน่อยเข้าใจไหม
เข้าใจ
ครับ ให้มันอย่างนี้เป็นทหารก็ต้องชัดถ้อยชัดคำ วันพรุ่งนี้เช้า รอฟังเรียกแถว คืนนี้ให้ไปนอนพักผ่อนกันก่อน แถวตรง เลิกแถว
ไหนวะ ใช่วะเอ้ยนี่ของเองเนี่ย จะไหวไหมอันไหนวะนี่ อันนี้ของเองไหม ใช่ ใช่ป่ะ ไม่ใช่นั่น กระเป๋าชั่นกระเป๋าชั่นของข้าเนี่ยไม่ใช่เลยข้าดูของไหนก่อนนี่กระเป๋าเองนะ ใช่เว้ยของฉันอันนี้ อะไรวะ
ชัดเลยชัดเลยทุกคน
อะไร
ได้กินอะไรไหมได้กินอะไรไหม
ได้กินเออได้กิน
ได้กินใช่ไหม
เออใช่
มอบเลยมอบเลย กินแล้วเนี่ย
อะไรเออ
ได้กินอะไร ชัดเลย กินชิ้นส่วนศพ อยู่ในนี้
เอาที่วะ ห้องใครวะเนี่ย มันเม่นมากเบาๆเบาๆ
ชัดเลย ชัดเลย ชิ้นส่วนศพ
เดี๋ยวมึงเห็นอย่างกระเป๋ากูน่ะ
กระเป๋ามึงเหรอกระเป๋ามึงเหรอไอ้นี่ไงฆาตกรฆาตกรหั่นศพ
ใช่เลยใช่เลยไอ้นี่ดูหน้าตาเหมือนซีอุยด้วย
ใช่
มันต้องเป็นฆาตกรใครมันศพมันแน่ๆเลย
ไอ้ฆาตกร
กูไม่ได้ยัง
นี่คดีมาเป็นห้านใช่ไหม
เอาของกูขึ้นมา เฮ้ยเอาของกูขึ้น เฮ้ยเอาของกูมา
แม่นแม่นแม่น
เฮ้ย
เรื่องไล่
โอ้ย ปลาแดกลงหอย อีแมวสะสมมาให้ดับสูญซะแล้ว ปลาแดกลงหอย
ผมจะไม่กินปลาร้าอีกแล้วครับ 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 ผมจะไม่กินปลาร้าอีกแล้วครับ
ดีมาก ดีมากดีมากทหาร ทีหลังจำไว้ ว่าอย่าไปกินปลาร้าอีกเพราะว่ามันเหม็น
แต่กับเธอ หมดหัวใจ
ทหารใหม่
ให้ไปหมดแล้ว
ฟังเรียกแถว หน้ากระดานเรียงสี่ปิดระยะ หาข้าพเจ้า หัวแถวหัวแถว ไอ้นี่หัวแถวหัวแถว เร็วเข้มแข็งข้างหลังให้ไวให้ไวให้ไว โอ้ย มันกินอะไรเปล่าเนี่ยฮะได้กินข้าวกันนี่มั้งเลย เอาเร็วนิ่ง เปิดระยะ ทางข้างเลยทางลึกจัดแถว จัดแถวไอ้เสียงดังๆเลยเสียงดังๆเข้าไว้ให้ไวให้ไวให้ไวทหารเสร็จแล้วเอา ทหารนิ่ง ทหาร ปิดระยะจัดแถว อ๋อให้มาได้อย่างนี้กระฉับกระเฉงว่องไวเรื่องไวว่องไวให้ไวให้ไวให้นิ่ง นิ่ง
ไอ้พันเอ้ย เอ็งหันไปมองรถคันนั้นสิวะแล้ว
ทำไมวะแค่รถ
เอ็งหันไปมองเหอะแล้วเอ็งจะรู้ว่าโลกนี้มันไม่ได้โหดร้ายเสมอไปหรอกโว้ย
ไม่เคยสักนิดจะอินเทรนด์ไอเราน่ะรู้เราเป็นแต่เนอ แต่กับเธอหมดหัวใจ ให้ไปหมดแล้ว ถ้าเธอไม่รักก็ตามใจ ไม่ต้องมาแกล้งลวงใจคนเปิ่น ชมยังไงก็รู้ทัน
ฟ้าจำแรง
อะไรนะ
ครับผม
อะไรฟ้า มีอะไร
คนเมื่อกี้ใครครับผม
ไหน อ๋อ เธอเป็นผู้กองแต่แกเนี่ยเป็นพลทหาร
ครับผมแค่พลทหาร
เออดีเอาแถว เปิดระยะ ทางข้างเลยทางลึก จัดแถว เร็ว ให้ไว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 ทหารให้ไวให้ไวให้ไวหาไวเข้มแข็ง
ไอ้พัน
จัดแถว
เอ็งมองอะไรห้องเองวะ ฮะ
นางฟ้าไง
ไม่ต้องมองหยุดเลยหยุดเลย
เอานิ่ง
อย่ามองเอามือลงดีมาก
พลทหารอามพูดอะไรนะครับไม่ค่อยได้ยิน
ไม่ได้พูดเลยครับ
ไม่ได้ยินอ๋อไม่ได้พูดเหรอทำไมได้ยินเอ๊ะได้ยินนะเนี่ยได้ยินว่าอยากวิดพื้นวิดพื้นท่าเตรียมปฏิบัติ50 ครั้ง
50 ครั้ง
ปฏิบัติ นับด้วย นับ เสียงดังดัง ดังดังดังอีก ดังอีกทานใหม่ นับ9
คุณพันคะ คุณพันอยู่ไหนคะคุณพัน
แถว หยุด
พันคะ คุณพัน
อ่ะ หนูดาหวันมาหาใครเหรอจ๊ะ
มาหาคุณพันค่ะ
มาหาคุณโอ้ คุณพัน อ๋อในพันพลทหารพันเนี่ยเหรอโอ้ยเชิญครับ
ค่ะ
<coughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทหารใหม่ ขวาหัน พลทหารพัน ครับผมออกมานอกแถว
คุณพันจำหนูได้ไหมคะ จำได้ไหมคะ หนูชื่อดาหวันไงคะ คุณพันเคยสัญญากับหนูว่าจะแต่งงานกับหนูตอนหนูโตขึ้นไง
โอ้ ดาววันนี้เองแม่โตเป็นกองเลยจำไม่ได้เนี่ย ลูกเจ๊กซุยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอเป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะ
แม่โอ้โหแล้วอะไรเนี่ย
ข้าวผัดจ้ะ
โอ้โห เข้าใจเข้าใจเข้าใจมากเข้าใจครับ แม่ พี่ต้องฝากบอกเจ๊กซุยด้วยนะ เพราะถ้าพี่ว่างแล้วเดี๋ยวพี่จะเข้าไปหานะ
ได้จ้ะ
และพี่ต้องขอบคุณดาวันมากที่เอาข้าวผัดมาให้พี่ ถึงขนาดเนี้ยตั้งซ่องกล้องเลย
จ้าถ้าอร่อยก็บอกหวานนะจ๊ะหวานจะได้ผัดมาให้พี่พันทุกวันเลยจ้ะ
จ้ะ
เฮ้ยมานี่ เอามาฝากหมูดีกว่านะจ๊ะ <laughs> นี่ดูก่อน โอ้โห หอมหอม
แต่หนู
ไม่มีแต่ พลทหารน่ะต้องกินอาหารที่ทางการจัดให้เท่านั้น เอ้ย เฮ้อทำไม เฮ้ยอะไร
ผมอยากเป็นนายทหารบ้างครับผม
อยากเป็นนายทหาร <laughs> คิดได้ยังไงเอาอะไรมาคิด ยังแกเหรอ10 ปีก็ไม่ได้อย่างฉันหรอก <laughs> เงียบแล้วก็ฟังทางนี้ หมู่จะถามว่า ในแถวทั้งหมดเนี่ย มีใคร ขับรถเป็นบ้าง
ทัน ขับรถเป็นไม่ใช่เหรอ เป็น แต่ข้ามาฝึกทหารเว้ยไม่ได้มาขับรถให้ใครอยู่เฉยๆเลยอ้ำ
นึกแล้วเชียว ว่าไม่มีใครขับเป็นสักคน เอาละ เลิกแถว
มึงยิ้มไม่ยังบักอำ
มันเป็นบ้าไปแล้วมั้ง
เป็นบ้า เป็นบ้าพำเพื่อ
นั่นน่ะดิเป็นไรเนี่ยไอ้อ้ำ
แม่ไม่มีอะไรหรอกข้ากำลังคิดอะไรเล่นๆนะเว้ยนี่ถ้าเกิดหมู่ทองเนี่ยเข้ามาท่าม5คนขับรถของผู้กองยอดรักเนี่ยพวกเราคงจะยกมือกันพรึบพรับเลยนะโว้ย ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใครวะที่ ชื่อผู้กองยอดรักเนี่ย
แม่เจ้าโว้ยแม่ทำเป็นไม่รู้จักก็แม่หัวปลีอวบงามข้องเองไงไอ้ผันแม่ นี่เองเชื่อข้าเป้าวันที่เองโดนทำโทษตัดยาทั้งกองร้อยนะเว้ยขนาดเขานั่งรถผ่านน่ะเขายังเปิดกระจกมายิ้มให้พวกเราเลยนะเว้ย
ใช่ ยิ้มหวานกว่าตอนเช้าซะอีก
พวกข่อยก็เลยตั้งชื่อให้ว่า
ผู้กองยอดรัก ผู้กอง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 
กองยอดรัก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด จัดแถวจัดแถว หมดแถวตรง สวัสดีครับผู้กอง
ไม่ต้องตะเบรกก็ได้ค่ะ หมูคะฉันมีความจำเป็นต้องไปประชุมด่วนแล้วคนรถฉันลากิจนะคะ
เมื่อคืนท่านผมมาถามพวกนี้แล้วไม่มีใครตอบว่าขับรถเป็นสักคนเลยครับ
ลองดูอีกสักทีไหมคะ
ก็ได้ครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
มีใครขับรถเป็นบ้างจ๊ะ
มองเฮ็ดอีหยังอะ มองสลักกันยางผ่านไปที่ล่ะ ขนลุกเบิด
ขับรถเป็นไหม ขับรถเป็นไหม
รถตายใครจะไปขับได้ล่ะครับผม